สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาเกี่ยวกับด้านการงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแต่ละลัคนาราศี ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมตลอดทั้งปีให้กับทุกๆคนทุกๆท่าน ถือว่าเป็นของขวัญในช่วงรับปีใหม่นะคะ เรามาพิจารณากันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าการงานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องหลักของทุกคนจะมีทิศทางและมีแนวโน้มเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงปีที่ผ่านมา ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศได้โคจรเข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ดังนั้นชาวกุมหลายๆคนก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีหลายสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายากแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาใหญ่เข้ามาเป็นตัวขัดขวางค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การเรียน การศึกษา หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีปัญหาจุกจิกใจ และเกิดความยากลำบากในการทำงาน บางคนนะคะก็เจอปัญหาติดขัดในเรื่องของการพูด การเจรจา การสื่อสาร การทำข้อตกลงสัญญาและเงื่อนไขบางอย่าง ที่จะดูเหมือนว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็ยังโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในเรือนกดุมภะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบให้ดีมากขึ้น เพราะคุณมีความคาดหวังในเรื่องของเงินทอง ผลลัพธ์ หรือว่าความมั่นคงในชีวิตนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมบางคนบางท่านนะคะ เกิดความอึดอัดใจในการทำงาน แล้วก็มีเกณฑ์อึดอัดใจในเรื่องของการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้ด้วย ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีความกดดันมาจากคนภายนอก ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นตัวคุณค่ะที่กดดันตัวเอง เพราะคุณอยากจะก้าวหน้า คุณอยากจะไปถึงจุดที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วพอมันไม่ได้แบบที่คุณคิดไว้ ก็เลยเกิดเป็นความกังวล เกิดเป็นความเครียดนั่นเองนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะมีวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งส่งผลทำให้ชาวกุมต้องปรับเปลี่ยนและหาวิธีการจัดการเกี่ยวกับการทำงานใหม่ๆอยู่เสมอ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คุณอาจจะเจอกับสภาวะหนืดหนืดหน่วงหน่วงเกิดขึ้นได้ในช่วงต้นปีค่ะ แต่หลังจากช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันจะมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน บุคคลที่คุณต้องติดต่อต้องประสานงาน หรือหัวหน้างานนะคะหลายหลายคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณจากที่เขายังมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ มองไม่เห็นศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ กลับกลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านั้นจะหันมายอมรับคุณมากขึ้นค่ะ ตัวคุณจะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมก็จะโคจรกลับมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือเกษตราธิบดี เป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะมีชื่อเสียงค่ะ มีความโดดเด่นแล้วก็มีเรื่องของโชคลาภ การเงินการงานที่ดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นจังหวะทองของคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้ว จะมีเกณฑ์ได้ต่อยอดงานเดิม หรือว่ามีช่องทางมีลู่งานใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวคุณได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ส่วนใครที่ว่างงานหรือตกงานนะคะ ก็จะได้ก่อเกิดงานใหม่ค่ะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นปีที่เหมาะมากในการริเริ่มในการเริ่มต้นมีโอกาสที่คุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่ เกิดจากไอเดียใหม่ๆของคุณ มีพลังงานที่ดี มี energy ที่ดีในการทำงานค่ะ และไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกุมยังได้เจอกับมิตรใหม่ๆที่จะคอย support ตัวคุณ เป็นปีที่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ แล้วก็ได้มาอย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณตั้งใจ แม้ว่าบางครั้งชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดตัวคุณต้องพึงระมัดระวังให้มาก ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะคะที่เขาจะหวังดีกับคุณเสมอไป อาจจะมีบางกลุ่มหรือบางคนที่เขาไม่ได้หวังดี ไม่ได้ยินดีกับสิ่งที่คุณได้มาเพราะฉะนั้นชาวกุมก็ยังประมาทแล้วก็ชะล่าใจในเรื่องของคนไม่ได้นะคะ คนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ผลักดันคุณเท่าที่ควรนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมก็จะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าคุณถูกบีบ ถูกบีบให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ด้วยผลงานของคุณเนี่ยมันดีมันเด่นเพราะฉะนั้นเขาเองก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ ถ้าคุณจะออกจากจุดจุดเดิม งานที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะ หรือว่าองค์กรที่คุณได้ทำอยู่ มันยังมีบางส่วนนะคะ ที่ต้องพึ่งพาคุณ เพราะว่าผลงานของคุณมันโดดเด่นค่ะ ในปีนี้สมัยต้องบอกเลย ใครที่จะหวังมาล้มชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยค่อนข้างยากนะ เป็นงานยากพอสมควรถ้าจะมาล้มคุณนะ นอกจากว่าคุณเลือกที่จะออกเอง เลือกที่จะไปเอง แบบนั้นโอเคค่ะแต่ถ้าออกเพราะว่ามีคนมาล้มเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ดวงชะตาแข็งแกร่งมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในปีนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ชาวกุม อะไรก็ตามที่เคยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคดโกง เรื่องของบุคคลที่ไม่หวังดี เรื่องของศัตรูคู่อริคู่แข่งนะคะที่เคยสร้างปัญหาให้กับตัวคุณ กลุ่มคนเหล่านี้ปัญหาเหล่านี้จะทยอยหมดไป ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลยนะคะ มันอาจจะมีเกิดขึ้นได้อีก แต่มันจะเบาบางลงนะคะ มันจะน้อยลงกว่าช่วงปีที่ผ่านมา เขาจะได้รับผลกรรมจากที่เขาได้กระทำกับตัวคุณ ชาวกุมในบางครั้งอาจจะยังถูกจับผิดและเพ่งเล็งได้นะคะมีคนบางคนที่ไม่ไว้วางใจตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณก็ต้องพิจารณาดูตัวเองด้วยนะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องหรือเปล่าแต่ถ้าทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจในการกระทำของตัวเองก็ให้ค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆแก้ไขปรับปรุงนะคะสมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศชาวต่างชาติหรือการใช้ภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาหลักไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนอังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นรวมไปถึงงานออนไลน์ต่างๆสมัยเชื่อว่างานเหล่านี้จะส่งเสริมตัวคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียก็จะมีมุมที่ดีส่งผลให้คุณได้เจอกับโชคลาภและโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีกุมคะในปีนี้ไม่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะควรจะติดต่อพบปะผู้คนมีการเดินทางมีการเจรจากับผู้คนแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นมันจะเป็นการหนุนดวงชะตาคุณมากๆนะคะและข่าวดีของคุณก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีกุมมักจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าไม่ว่าเขาจะเป็นรุ่นน้องนะคะหรือว่าเป็นน้องที่ทำงานเป็นลูกน้องบริวารหรือเป็นเพื่อนที่อายุน้อยกว่าคุณเป็น connection ที่อายุน้อยกว่าคุณจะเข้ามาส่งเสริมผลักดันตัวคุณได้ดีมากๆมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือได้โชคจากคนที่หน้าเด็กหน้าอ่อนประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะในเรื่องของการเงินมันก็สอดคล้องดีกับการงานนะคะชาวลัคนาราศีกุมปีนี้งานดีขึ้นมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลมายังเรื่องการเงินมีทิศทางและมีแนวโน้มที่จะดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำมีเงินเก็บมีเงินออมมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตเข้ามาด้วยสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังคือการใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัวคนใกล้ชิดบางทีนะคะเราต้องการที่จะเปย์คนในครอบครัวค่ะอยากจะให้เขาอยู่ดีกินดีอยู่สบายหรืออยากจะทำให้เขามีความสุขนะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการกินอยู่กินใช้เนี่ยแหละค่ะเรื่องของบ้านเรื่องของคนในครอบครัวค่าใช้จ่ายเหล่านี้ต้องวางแผนให้ดีนะคะเพราะบางทีมันก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกค่ะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรแต่พอรวมๆกันตลอดทั้งเดือนหรือว่าตลอดทั้งปีแล้วมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีกุมคะในปีนี้จะมีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนสมัยก็อยากจะแนะนำชาวกุมนะคะว่าคุณจะลงทุนอะไรลงทุนได้ค่ะทำได้ค่ะ แต่การที่คุณลงทุนนั้นคุณต้องใจเย็นๆนะคิดหน้าคิดหลังให้ดี วางทางหนีทีไล่ให้ดีและต้องเป็นสิ่งที่คุณมีความรู้เป็นสิ่งที่คุณถนัดอย่าลงทุนเพราะความโลภมาบังตาอย่าลงทุนเพราะมีคนอื่นมาชักชวนแล้วคุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธเขา สมัยเชื่อว่าถ้าคุณนะคะมีความรู้ในสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าถ้าคุณไม่มั่นใจในสิ่งสิ่งนั้นคุณจะตัดสินใจได้ดีกว่าใครๆคุณจะรู้ตัวเองดีที่สุดนะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมคะการลงทุนทำได้แต่ต้องทำด้วยความเข้าใจ การทำงานของคุณในปีนี้เนี่ยมักจะเป็นไปในเชิงรุก คุณทำได้เลยนะคะเดินหน้าลุยหาความรู้ติดต่อกับผู้คนนะคะหรือเปิดตัวสินค้าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้เลยทำงานในเชิงรุกได้ดีมากๆโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าและมีชื่อเสียงมันค่อนข้างเด่น และในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องระมัดระวังการมีคู่อริคู่ศัตรูคู่แข่งระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งคดีความหรือการบาดหมางใจซึ่งกันและกันกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเพราะฉะนั้นตัวคุณจะต้องรู้จักระงับและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตามันจะยิ่งกระตุ้นให้ตัวคุณเกิดการทะเลาะวิวาทหรือมีคดีความต่างๆซึ่งถ้าคุณได้เกิดคดีความหรือมีเรื่องราวหนักๆใจเข้ามาแล้วมันอาจจะไม่เข้าทางคุณค่ะถ้าเจอปัญหาคุณอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบถ้าต้องขึ้นโรงขึ้นศาลคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ชนะคดีประมาณนี้เป็นต้นคุณจะเจอกับคู่แข่งคู่อริที่เขามีความเก่งกาจหรือมีความรู้เท่าทันคุณเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมค่อนข้างเครียดระยะเวลานี้ที่เจอกับคู่อริคู่แข่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะก็อยากจะฝากเตือนให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ระวังในจุดๆนี้เอาไว้ด้วยเลี่ยงปัญหาที่จะมากระทบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ